เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ได้มีโอกาสต้อนรับผู้เชี่ยวชาญชุติพร ผาตินินนาถ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเผยแพร่ทางการศึกษาและคณะ เพื่อติดตามการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของศูนย์กศน.อำเภอยะหริ่ง ในปีงบประมาณ พุทธศักราช 2554 ในโอกาสนี้ นายมักกะแมหยีหามะ ผู้อำนวยการศูนย์กศน.อำเภอยะหริ่ง คณะกรรมการสถานศึกษา รวมถึงเจ้าหน้าที่ ร่วมให้การต้อนรับ พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงาน กิจกรรมกศน.ในรอบไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา อาทิเช่น นโยบายเรียนฟรี เรียนดี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ นโยบายกศน.ตำบล นโยบายพัฒนาการศึกษา 3 จังหวัดชายแดนใต้ เป็นต้น
ตะลึงครับโอ้โหเดี๋ยวนี้เครดิตของกศน.ไม่ธรรมดาครับ เพราะรัฐบาลเชื่อ ว่าพวกเราทำได้ นะครับในเรื่องของการศึกษาครับ ถึงที่ตรงนี้เองครับที่ผมถือว่าอันนี้คือภารกิจสำคัญมาก เราคนหนึ่งที่อยู่ในทีมนี้ ก็ภูมิใจครับ
อยากจะบอกว่าชีวิตครูกศน.ที่นี่นะคะคือไม่ได้สนุกนะคะ <laughs> ไม่ได้สนุกค่ะแต่ว่าก็ทุกคนก็เต็มใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วย เพราะว่าเราต้องรับผิดชอบ ครอบครัวด้วยนะคะคืองานนะคะอันดับหนึ่งด้วยแล้วก็ เพื่อ ประชาชนในพื้นที่ที่เราเข้าไปนะคะซึ่ง
ทำงานตรงนี้มันต้องฝ่าในเรื่องของความไม่ปลอดภัยในเรื่องของกระสุนในเรื่องของอะไรตรงนั้นต้องผ่าด้วยเลือดตกเหว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันเนี่ย3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคนไทยไม่รักประเทศไทยโหเป็นนางเอกอยู่ข้างประเทศเลยคือเราก็จะต้องถวายงานในเรื่องต่างๆท่านเนี่ยจะโกรธครูกศน.มาก เวลาท่านไปในพื้นที่ต่างๆท่านไม่อยากคุยกับข้าราชการ เพราะท่านอาจจะรู้ทันข้าราชการด้วยเพราะว่าข้าราชการรู้ไม่มากเท่ากับท่าน ใช่ไหมรู้ไม่จริง รู้ไม่มากแต่ท่านอยากจะถาม ทุกสุขของครูครูเป็นยังไงเรียนจบปริญญาตรีแล้วยังอ่านหนังสืออยู่ไหมครูต้องอ่านนะถ้าครูหยุดอ่านเมื่อไหร่ครูก็จะโง่ทันที นะคือท่านจะมีรับสั่งอย่างนี้เลย
ต่อมานายมะกะแมหยีหามะ ผู้อำนวยการศูนย์กศน.อำเภอยะหริ่ง เชิญผู้เชี่ยวชาญชุลีพรผาตินินนาถเยี่ยมชมอาคารสำนักงานกศน.ยะหริ่ง ซึ่งเป็นอาคารที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเครือข่ายในพื้นที่ประมาณ 300,000 บาท แทนอาคารหลังเดิม ซึ่งเช่าเป็นรายเดือน และเข้าเยี่ยมชมการบริหารจัดการงานห้องสมุดประชาชนอำเภอยะหริ่ง รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้ประชาชนหันมาสนใจการอ่านหนังสือเพิ่มขึ้น เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน ในเวลา 13:30 น.นายมะกะแมหยีหามะ ผู้เชี่ยวชาญชุลีพร ผาตินินนาถและคณะเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ ICT ชุมชนตอหลัง ตำบลตอหลัง อำเภอยะหริ่ง ซึ่งศูนย์เรียนรู้ ICT แห่งนี้ เกิดขึ้นได้จากการประสานงานความร่วมมือจาก 3 หน่วยองค์กร กล่าวคือ กระทรวงเทคโนโลยีและสารสนเทศ อบต.ตำบลตอหลัง และศูนย์กศน.อำเภอยะหริ่ง เพื่อจัดองค์ความรู้และการบริการงานเทคโนโลยีสารสนเทศแก่นักศึกษากศน.และประชาชนในพื้นที่ ได้เรียนรู้และเข้าถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน และเป็นแหล่งเรียนรู้ตามอัธยาศัยระดับชุมชน เพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ในเวลา 15 นาฬิกา นายมะกะแมหยีหามะ ได้นำคณะเดินทางสู่สถาบันศึกษาปอเนาะอิมารอตุลกุรอาน ตำบลปียามุมัง อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี เพื่อชมระบบการจัดการศึกษาในเขตพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งเป็นระบบการศึกษาดั้งเดิมที่เป็นการเรียนการสอนด้านศาสนาเพียงอย่างเดียว จนเมื่อปีพุทธศักราช 2548 กศน.อำเภอยะหริ่งได้ร่วมกับผู้บริหารสถาบันปอเนาะได้ร่วมกันจัดการศึกษาสามัญควบคู่ เพื่อเสริมสร้างให้นักศึกษาได้มีความรู้ ความสามารถในการดำรงชีวิต ในสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างมีความสุข ซึ่งศูนย์กศน.อำเภอยะหริ่ง ได้จัดการศึกษาสายสามัญตั้งแต่ระดับประถมศึกษา ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดกิจกรรมฝึกอาชีพให้นักเรียนในสถาบันปอเนาะและส่งเสริมการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปผู้ด้อยโอกาส ได้พัฒนาความรู้ทักษะตามความสามารถ และสอดคล้องกับแนวทางการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนอย่างแท้จริง